และในคลิปนี้จะมาศึกของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับโดยที่ผมใน stream อยู่ใน rank 100 ดาวแต่ถูกเพื่อนรักผมอย่างแบ็คแคทเนี่ยมันจะกดดัก stream มานะครับ
ผมแบ็คแคทนาคอนไอทิตเม็ดส้มนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะโหดจะมันและตึงแค่ไหน
อ๋ออันนี้มั่วอะไรอันนี้มั่วทรงนะ
มึนมึนมึนอันนี้ต้องมึน <coughs> ตายเพื่อน
อ้าวอันนี้มั่วทรงอีกคน เออค่าเซฟิก
ใครไปมั่วใครไปมั่วเอาดิเพื่อน
ผิดเอาเลยแล้วผมว่า
มั่ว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 สวย
อันนี้มั่วไม่ใช่
กูฟิกถ่ายเอามาให้ก่อนได้นะถ้าเอา skill เอากันตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่เอาไม่เอาไปนี้เฮ้ย
เฮ้ยต่อตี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 
เฮ้ย
ใครที่กำลังมองหา ID skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย ผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 เพจจริงผู้ติดตาม 200,000 ขึ้นไปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์ เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย จุ๊บวะ
โอ้ตัดลิเลียแบนฟอร์เรนูมันเกินไป แต่กลับคุณพิการเลยดิอย่างเงี้ย
กูสาห์บอกก่อนนะอย่าตัดพอเลยนะนานตัดเลยละกัน
เออโอ้การแม่งไม่เลสเปกหรือเปล่าแม่งหมดหวาหมด แค่หมดคำศรัทธาเลยแบ็คแคทว่ะมันกลัวฟอร์เรนมาร์กน้องกูเหรอวะ เราลิเลียนะลิเลียน่าจะตึงอ่ะฝั่งตรงข้างกอหมดอ่ะ
ผมไม่ก่อ ผมไม่สู้
มันขึ้นบนนะมันขึ้นบนนะแพท
จบบนเพื่อนบอกจบบน
กูได้ปู
เรื่องยังเวลสี่ดิ สี่ยัง โอ้โหตัดไม่ตัดทาวะ
เอ้ย มา
ต่อยแบบนี้ไม่ตัดทา
ว่าใจกูดีเพื่อนและกูเป็นของแท้แล้วเว้ยแม่งกลัวเว้ย
จบบนนะเว้ยอย่าลืม
กูโดน
น่าจะฟาร์มใกล้เสร็จแล้ว
<coughs> กูโดนอาร์เกสซีฟต่อยมาเมื่อวานนะกูรู้เลยแม่งแหละแม่งของแท้วะ มันจะลงนะระวังนะ มันลงนะมันลงระวังระวัง กองเจ็บหมดเลยเวลต้นไม้เจ็บมาก <coughs> มันเกินไปมานั่งข้างล่างนะกลัวมันเกินไปบางทีนะ
เอ้ยเชี่ยกูเข้าพุ่ม
จะได้กันไม่เสียนะกลัว
รับน้องหน่อย ไอเดียเสียนะ เฮ้ยน้องกูยังบ้าไหมคือ น่าจะได้โอเมน มีอันตีปะ เอาทีเดียว เฮ้ยเพื่อนกูยังจะบวกอีกเหรอทนไม่ไหวแล้ววะ
ไม่ได้ กูถ่ายออกมาไง
เอาต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เอาเดี๋ยว ระวังนะเว้ย
มีอีกรอบอะ
ไอ้น้อยเจ็บน้อยเจ็บไอ้น้อยเจ็บ
ยัดต้นไม้ก่อนได้ปะ ต้นไม้เจ็บมาก
ทีเดียวเอง ไม่เป็นไรไปเย่าฝืนเดี๋ยวน้อยเกิด
เอ้ย อยากได้ข้าวบูอะ แต่มันเกิดแล้วไปเดียว
แล้วมังกรเอาไงไปปะกูต้องรีอ่ะ
ระดับเราละ ถ้าใจเราไหวอะ ใช่ปะล่ะ
แกบ้าน
เราก็เบิร์ด ถ้าเราคิดว่าใจเราไหว
มีไม่ได้เจ้าบ้าน สวย
อยู่ที่ใจว่ะของมันเนี่ยถ้าเราโดน เราก็ยาวอ่ะ
เยอะใจฮะ
แค่นั้นเอง
เจอตีแบ็คแคทนะครับคนดู แล้วผมจะไหวไหม
เข้าคีมแล้วกัน ใจเย็นน้องชายพี่ดูให้มีตัวมา มันจะเอาไอ้มาร์คจริงหรือมันจะเอาไอ้มาร์คจริง ที่จริงไปกดคาเฟ่ก็ได้แต่ฝั่งนู้นมันจะเอาไอ้มาร์คจริง
ก็ปล่อยหมามาแล้วก็อยากอีกเรียนหนึ่งไปอ่ะ ฟังเอาเมย์มาแกงยากอ่ะเพื่อน
เนี่ย กูขึ้นนะเว้ยมาร์คน้อง ทางเดียวกัน
กูไม่กล้ากูไม่เข้าไปหรอกไอ้กูเข้าไปเรื่อยๆมันจุกเนี่ยกูยืนต่อยอยู่ข้างนอก
โอ้มันจับพี่วะน้องมันไม่ได้จับน้อง
สวยเพื่อน
อ่านั้นจังจัง
จำได้ไหมในวันที่รักต้องเรานะหอมหวาน
เฮ้ย โอ้ ทำอะไรไม่ได้วะน้องพี่ต้องตีป้อมมา
ไปกลางกูวะไปกลาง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 
ไม่ใช่ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ มันผลักไปแล้วนะ ที่เรียกมันพีคไปแล้วนะเพื่อน มันพีคมาโปกมา
เดี๋ยว ตรงกลางนี่เราดับป่าวะ ไม่น่ามี
มันน่าจะเล่นล่างรัว
ถ้าแปลงร่างแล้วกูอยากให้ยุเพื่อนมันยังไม่แปลงร่างไง
ๆอ๋ออันนี้มั่วอะไรอันนี้มั่วทรงนะ
บึนมึนมึนอันนี้ตรงมึนอ่ะ
อ๋อ
ตายเพื่อน
เอ้าอันนี้มั่วทรงอีกคน เฮ้ยคาเฟ่พิก
เข้าไปมั่วใครไปมั่วเอาดิเพื่อน
ปิดได้นะเว้ยคาเฟ่มั่ว
มั่ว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 สวยมั่วตรงมั่วตรง
อันนี้มั่ว
สวยเพื่อน
เอเมนเหรอวะ
บอกอยู่แล้ว
เอาให้หมดเอาให้หมด ต้องหาของไปใส่แครี่เอาไม่ต้องออกแบบตัดเลือด
ไอเบล ไอเบลก่อนรอคอยรับกลางคนเดินให้กูด้วยนะเพื่อนกูจะเดินสูงๆอ่ะ
มา มาก็อยากหาเงินเหมือนกัน
เฮ้ยโหเอ้ยล็อกว่าวไหมแต่ว่ากูโดนโป๊กตายไอ้เหี้ยกูยัดเลียแม่งก่อนอ่ะเอาให้หล่อนกูอ่ะเขาดูนะ
แต่ว่าวะเนี่ย
ไม่ไหวก็ปล่อยไปตีรอบพอ
ไม่ดึงออกก่อนก็ได้ก็ได้ดึงออกก่อนก็ได้กำลังไปนะเว้ย
แล้วก็โดนกลับไปนี่ถ้าโดนกลับไปนี่
กำลังไป
ดูบน
เฮ้ยคาเฟ่ศาสตร์แล้วนะเว้ยคาเฟ่ศาสตร์แล้ว
เออ
กูรอเล่นให้อยู่
เอ้
เอ้ยโอ
เฮ้ย
ยดู
เมนไปนะโอเมนไปนะโอเมนไปนะ
กูอ้อมหลังนะไอ้กูอยู่ต้นไม้กูอยู่ต้นไม้เอาต้นไม้ก่อน
สวย
ตาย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 
โอเมนไปโอเมนไปโอเมนไป
เอาป่ะเพื่อนกูฝึกงานได้นะเว้ยถ้าเจ้า
เอาไหม
มันยังไม่จับนะเว้ย
รอเล่น
โอเค
เซตก่อนก็ได้มีดาร์ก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 
โอเคเซ็ต
กูปล่อยล่างนะเว้ยกูปล่อยล่างกูปล่อยล่าง
เออ
เฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะมีอันตีมีอันตีต่อได้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ได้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 
ค่อยๆเล่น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  เฮ้ยป๊อกสอง
ถ้าไฟนวดป้อมไปก่อนก็ได้
เล่นบนเล่นกลางรอไปก่อนข้างล่างเดี๋ยวดักชนค่อยเล่นต่อ
ไม่ถึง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  ไม่ถึง
เดี๋ยวกูไปทำกลางมาก่อนรอเล่นเวฟหน้านะเว้ยรอเล่นเวฟหน้าไม่ต้องไปไหน
เออไอแพทใจเย็นด้วยเพื่อนโดนปิกล็อก
เออเห็นอยู่เห็นอยู่กูรอ skill สองเนี่ย
รอเล่นเวฟหน้ารอเล่นเวฟหน้า
ยัง
มันมาเตรียมเรามาสามทางนะเว้ยมาสามทางนะเว้ยเล่นตรงไหนก่อน
ได้หมดอ่ะ
กลางก่อนก็ได้
เออเอาแค่ต่อให้มันเสีย skill หนีระยะล่างต่อเรื่อยๆเจ็บครึ่งหลอดเพื่อน
ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง ได้บทด้วยนะ
ปล่อยเลย
เออ หัวปั่นดิ
เฮ้ยนะสวย เฮ้ยคาเฟ่เสียฟิกคาเฟ่เสียฟิกไหม
เอ้ย
มา
เฮ้ยเพื่อนกูโดนจับ
โคมันต้องมีกันบ้าง
โดนจับโดนจับ
กูโดนจับกูโดนจับจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เอ้ยเวียบ้าเวียบ้าเวียบ้ารอดูกูนะรอดูกูนะ
อะเดี๋ยวรอดูอยู่
โอ้คาเฟ่นี่มันถอยแล้วดิ
เฮ้ย กูทำผิดกฎหมายกูโดนจับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอฟินิกเกิดแปลมังกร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 ระวังมันเล่นลูกบ้านแทงเข้ามาเอานะเว้ย
มันก็ เออ เราเดี๋ยวกูรอตีอยู่ข้างหลังเอ้ยมาแดงเอ้ย รู้มือรู้มือเฮ้ยต่อยไหมอ่ะ
ไม่อะไรบ้างมันไม่มาหรอกเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอเลย ต้องแทงเข้ามาเอ้ยต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ตายเลยกูดูตรง
ระวังระวังมันโชเวอร์นะเว้ย
เกือบ เออกูตามให้อยู่เนี่ย ต้นไม้ตายน่ะ
สวยสวยสวย
กูบอกแล้วกูแม็กต้นไม้ให้
เว้ยปะ
ตัวอื่นตัวอื่นกูปล่อย มันมีจับนะเว้ย
กูฟิกแข่งเอามาให้ก่อนได้นะถ้าเอาตะกี้เอากันตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่เอาไม่เอาไปนี้เฮ้ย
เฮ้ยต่อตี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 
เฮ้ยใครมันต่อยหลบกูล่ะ
ไอ้ไม่กูพาสซีฟกูก็พาสซีฟตีมาเพื่อน <coughs> กูใส่มาแล้วไงกูใส่มา
ต่อยหลบกูทำไม
กูใส่ไม่กูใส่ลิเลียมาตอนแรกอะเพื่อนแล้วลิเลียมันตายพอดีไง
ต่อยหลบกู ทำดีแล้วทำดีแล้วไอ้นี่คาได้เบียร์สวยแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาไป
70 วิอะ
ได้อยู่คีล่ามันเอ้ยเอรันดอร์ไม่มีกันเวทนะเว้ยเผื่อมึงอยากเบิร์ด
เออ เดี๋ยวกูเบิร์ดให้
ตายเหมือนกัน
เดี๋ยวกูเล็งให้แล้วกันเอ็นดอร์ลิเลีย
เล็ง เล็งตัวที่ไม่มีกันเวทแล้วตอนนี้ คาเฟ่มันออกแล้วไม่คุ้มนะเว้ยมึงอย่าไปไว้คาเฟ่
อืม อืม ถ้าเอาชัวร์เรากูมีฟิกอะชัวร์สุด
ก็รอเล่นตรงนั้นก็ได้ หาคนไปทำร่างคนได้ป่ะค่อยปล่อยบนเอากลางดีกว่าเอ้ยปล่อยบนดีกว่า เลือดป้อมบนเหลือน้อยก็
ใช่
เล่นเลยเหรอ
ไม่กูต่อยเลยเฉยแต่
กูปล่อยบนเลย
เออ
กูไปทำร่างก่อนนะเว้ย
ไปรอเล่นความรักน้องใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมาเข้าไปแล้วดิมาได้เข้าไปนี่แล้ว
เฮ้ยน้องกูแม็กแล้ว เฮียน้องกูแม็กแล้วต้องไปแล้ว
ตมาตาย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 
สามทางสามทางสามทาง
สวยชิวชิวงี้ชิวแล้ว
กูเกี่ยวโดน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 
กูถ่ายกูถ่ายกูถ่าย
ตายตายตาย เฮ้ยเอรันดอร์เจ็บมากโดนกูตีไปทีเดียว
วาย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  โดนแบ็คแคทโดนนะเอา
เออ
เออลีเดอร์ตายสวยอ่าฮ่าแบ็คแคทโดน
ตาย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 
โดนพวกกูโดนพวกกู
โดนนะโดนนะกินคลีนนะกินคลีนนะกินคลีนนะแต่นะ บ้าบ่นแม่งไม่น่าแตกเลยเวลเสียดายว่ะเพื่อนแตกวะแตกดิ
แต่
ทอทีเวลไป
แต่เปล่าวะไม่แน่ใจ
แตกดิแตกดิทอทีเวลไปดักไงที่เวลบอกว่านักการป้อมว่ะอะไรเงี้ย
อ๋อเออ
แบ็คแคทโดนนะโดนนะไม่ไหวอ่ะ <laughs> โดนนะโดนนะ <laughs> กินคลีนเพื่อนกินคลีน
แต่ลางเขาไม่ได้ออกกันเว้ยนะ